วันนี้เรามาฝึกทักษะการตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ 3 2 1 เริ่ม หลังจากนั้นเพื่อนๆขับรถออกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วถ่ายพื้นหลังไว้แป๊บนึงนะ แล้วไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
พอได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆจิ้มที่คลิป1ครั้งก่อนค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังถีบรถนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราขับรถออกไปแล้วค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้ง แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงอีกรอบหนึ่งค่ะ ด้านหลังคลิปตรึงเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานแหละ กดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปตรึง1ครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปตรึงด้านล่างแล้วลากเดินหน้าไปยังตำแหน่งที่เราแบ่งแยกเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ ตำแหน่งที่เรายกขาถีบรถนั่นแหละค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่าง1ครั้ง จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกแนวนอน ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ ลากเส้นสีเหลืองไปไว้ท้ายรถนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงด้านล่างนะคะแล้วลากถอยหลังไปให้สุดคลิปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังคลิปตรึงที่เพื่อนๆกดเอาไว้ตั้งแต่แรกค่ะ กดค้างที่คลิปตรึงนะคะแล้วลากถอยหลังไปไว้ยังตำแหน่งนี้นะ บรรทัดที่3 ตำแหน่งที่เราแบ่งแยกเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการ กดค้างที่รถยนต์ค่ะ แล้วระบายสีให้ทั่วรถยนต์ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นเพื่อนๆจิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วเลือก keyframe ค่ะ เลื่อน cursor ไปท้ายคลิปด้านล่างนะคะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่รถยนต์แล้วย่อขนาดให้เล็กลง หมุนเลยค่ะ จะอยากได้หมุนกี่รอบกี่ตลบก็หมุนไปเลยจ้ะ ประมาณนี้ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ